เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้ก็มาเล่นเกม HON Hero of Newerth นะครับ มาในช่วงใหม่ช่วงที่เรียกว่าถ้าเกิดว่า HON นะครับผม จะเป็นการนำคอมเมนต์หรือว่าการนำคำพูดของคนคนนั้นนะครับ ขึ้นมาในคลิป อย่างเช่นว่าผมนำเสนอคลิปที่แล้วไปนะครับ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ Barrier Idol กับเบอร์เซอร์เกอร์นะฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปนี้นะครับ สามารถดูได้ตรงตัว i นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ ผมจะถอยหลัง ห้า วินาทีนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ ถือว่าท่านผู้ชมดูกันแล้วนะ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ในคลิปคลิปนั้นนะครับ ก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์นึงบอกว่า พี่ แล้วถ้าเกิดเป็น skill ของ ulti สลิทเธอร์ล่ะ จะสามารถลด cooldown ได้ไหม วันนี้เรามาเริ่มกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ผมจะกด ulti สลิทเธอร์นะฮะ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เปิด ulti เบอร์เซอร์เกอร์ก่อน ตุ้ม แล้วก็กด ulti สลิทเธอร์นะฮะ บึม สรุปก็คือ skill ulti สลิทเธอร์นั้นติดนะครับ อ่า ติดนะฮะ ไม่สามารถลด cooldown แล้วก็ไม่สามารถลบได้นะฮะ ติดเต็มๆเลยนะครับผม ตามนั้นเนาะ โอเค แต่ว่า skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ จะไม่ติดนะฮะ นี่เลย นี่ skill หนึ่งกับ skill สองจะไม่ติดนะครับ นี่ เห็นไหมครับว่ามันไม่ติด skill หนึ่งกับ skill สองไม่ติดนะครับผม แต่ skill สามนะฮะ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงติดนะ แต่มันติด ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด ulti แล้วก็ดูนะฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับว่า skill สามอ่ะ มันติดได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ นี่เลย มันติดได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ skill สามติดนะครับ แต่ว่า skill หนึ่งกับ skill สองแล้วก็เออ skill หนึ่งกับ skill สองไม่ติดนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ตัวต่อไปก็คือวิสเลเยอร์นะครับผมวิสเลเยอร์นั้นมีคนคอมเมนต์บอกเช่นกันแต่ผมขึ้นรูปไปให้นะครับ ติ๊ก โอเควิสเลเยอร์ก็ประมาณนี้นะฮะ ขึ้นแบบเขาบอกว่า แล้วถ้าเป็นวิสเลล่ะ จะโดนแก้ทางได้ยังไง คือแบบมันโดนแก้ทางอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ผมจะลองเดินดูนะฮะ แล้วให้วิสเล stun กับเสกนะครับผม เริ่มที่ stun ก่อนนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็น skill ทำให้ลอยมันจะลอยอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ ประมาณนั้น โอเค แล้วถ้าเป็นเสกล่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นดูดล่ะ ดูดได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าดูดไม่มีเวลานะครับผม ตามที่บอกไปในคลิป โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค เราไปดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผม มากันอีกแล้วนะฮะ มาดูที่คอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์นี้เขาบอกว่า แล้วถ้าเกิดเป็นนูไฟเบสกับคาถาทรายล่ะ จะเป็นยังไงนะครับผม โอเค เรามาลองดูกันนะฮะ ทั้งสองคุณสมบัตินี้นะครับ จะเป็นการลบคุณสมบัติ debuff นะครับ ก็คือลบไม่สามารถให้ใช้ skill หรือว่าสมมุติเราใช้ skill อยู่ที่เป็นสถานะเสริมตัวเองเนี่ยจะลบได้ไหม เรามาดูกันครับผม ผมจะเปิด ulti นะฮะ แล้วให้เบอร์เซอร์เกอร์เดินเหมือนเดิม ดูนะฮะ ผมจะใช้อ่านูไฟเบสก่อน เห็นไหมครับว่า skill นั้นไม่สามารถหายไปนะครับ ที่มือยังมีไฟเหมือนเดิมนะครับผม ตามนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคาถาทรายล่ะ นี่ครับผมคาถาทรายก็ไม่สามารถหยุดได้นะฮะ ไม่สามารถไม่มีอะไรหยุดเบอร์เซอร์เกอร์ได้ครับผม ตายแน่ๆ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับช่วงใหม่นะครับ ช่วงที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าฮอนนะครับผม อย่าลืมนะครับ ใครที่มีอะไรเพิ่มเติมให้พิมพ์สี่เหลี่ยมหรือแฮชแท็กนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าถ้าเกิดว่าฮอนนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมเห็นว่าถูกใจ เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ทุกคนดูนะครับ โอเคสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายซิกแล้ว thank you for watching ครับ โชคดีครับ ไปแล้วครับ
ゴカイノスハイダセイモゴラストライアサライダンサリビリヒップヒップタップドゥアップヒップヒリアメン。